ขแมงช่องขมองชอยเมียงประสีแหบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่นะครับ อยู่กับช่อง samaruetuetuer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ อยู่กันใน map จับสัตว์นะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะตามล่าหาฟินิกซ์นะครับ ตอนตอนนี้คือสัตว์ที่ผมมีอยู่นะครับ นี่ ผมจับมาได้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะไปจับฟินิกซ์นะครับ วันนี้จะมาดูกันว่าจะจับได้ไหมไปเลยครับ วู้จะจับจะรอดหรือจะร่วงนะครับฟินิกซ์มันน่าจะจับยากนะครับฟินิกซ์ไปตอนนี้อยู่สิงสิงโตผมเอาไว้เล่นเอ่อช่วงเริ่มเกมนะครับ เพราะว่าสิงโตมันมันเร็วนะครับ มันอึดด้วยสิงโตมีสองชีวิต แล้วก็พอถึงสักประมาณแบบเอ่อถ้าได้เกมอ่ะเห็นไหมมันกัดได้สิงโตมันกินสัตว์ได้กินมันกินได้ทุกตัวครับสิงโตใช่แล้วก็เอ่อถ้าผมเดินไปได้สักพักแล้วเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นจระเข้นะครับ เนื่องจากว่าจระเข้มันมันแบบว่ามันชนสัตว์ได้ครับ ถึงมันจะกินเสร็จแล้ว มันมี cooldown นั่นแหละ แต่ว่ามันชนสัตว์ได้มันจะไม่เสียเลือดแต่ถ้าสิงโตเนี่ยมันแบบว่ายังไงอะสิงโตเนี่ยถ้าชนสัตว์ใช่ไหมมันก็จะกินแล้วถ้า cooldown เราก็ไปชนสัตว์อีกเราก็จะเสียเลือดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหิมะนะครับ สัตว์ในหิมะนี่ผมไม่ค่อยอยากจะได้นะครับ ไม่รู้อย่างตัวอะไร แบบว่าโหดๆบ้างอะแบบนี้ผมบอกเลยครับ <laughs> เล่นเยอะๆหัวร้อนครับตอนนี้สี่ร้อยเมตรแล้วครับแต่ยาวครับทุกคนโอเคงั้นผมจะตัดไปตอนที่ผมอยู่ สองพัน เมตรโอเคนะครับ เพื่อจะให้คลิปมันไม่น่าเบื่อโอเคตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สองพัน เมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ไบโอมเอ้ยไม่ใช่ไบโอมสิตอนนี้ยังอยู่ที่เอ่อหิมะนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ใกล้นะครับ ใกล้จะเจอฟินิกซ์แล้วนะครับ ฟินิกซ์มันน่าจะอยู่เอออยู่ ห้าพัน เมตรครับ ตอนนี้ผมมา สองพันสองร้อย กว่าแล้วโอเคตอนนี้ผมเข้ามาในเขตป่าแล้วนะครับ เขตสวรรณาผมตอนนี้ผมกำลังหาจระเข้อยู่เพื่อที่จะไปสลับนะครับ <coughs> เพราะว่าสิงโตเนี่ยมันจะเร็วครับจระเข้มันจะช้ากว่าสิงโตแต่ว่าพอตอนหลังๆเนี่ยมันเร็วมากครับจระเข้ไอ้ก็ที่ผมจะใช้จระเข้เนี่ยเพราะว่าเวลาชนสัตว์เราจะได้ไม่ตายนะครับ สิงโตมันตายนะครับเวลาชนสัตว์ไอ้ผมกำลังหาจระเข้อยู่โอ้พบแต่งูโอ้โหไม่พบจระเข้น่าจะนานเลยกว่าจะพบจระเข้ตอนนี้อยู่ที่ใบตอนนี้อยู่ที่สวรรค์หน้าครับทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าตอนสัตว์เยอะมากครับตอนนี้ไม่รู้จะชนไหมแต่ผมว่าน่าจะไม่ชนแหละเราต้องรอดให้ได้ครับผมไม่อยากจะตายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ สองพัน เมตรเราจะเสียดายนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะใช้พลังวาร์ปอีกรอบนะครับ ตอนที่ผมไปเจอจระเข้นะครับ
やめてください。
โอเค ตอนนี้ผมก็เจอจระเข้เลยครับ แล้วก็ผมก็กำลังจะขี่นะครับ โอเค ขี่ได้แล้วครับจระเข้ ตอนนี้อยู่ สี่พัน กว่าเมตรเลยนะครับ ไปเอาครับ เราใกล้จะเจอนกฟีนูดเลยนะครับ เอ้ย ฟินิกซ์สิ เออ เราใกล้จะเจอฟินิกซ์ โอ้ย ตอนนี้จระเข้ผมโดนชนแล้ว เมื่อกี้ไปชนหิน ใช่ น่าจะชนหินแหละ เลือดเหลือหนึ่งซะแล้ว ผมต้องระวังซะหน่อยแล้ว เห็นแล้วไหมจระเข้มันเร็วมากเลย พอตอนหลังๆเนี่ย ใน สี่พัน กว่าเมตรเลยครับ เราก็จะเจอแล้วครับฟินิกซ์มาดูกันครับว่าผมจะสามารถจับนกฟินิกซ์ได้หรือเปล่า ตอนนี้นานมากครับกว่าจะถึง สี่พัน เมตร <coughs> ตอนนี้สังเกตไหมว่าสัตว์มันจะตัดหน้าเราเลยครับ เวลาผมจับฟินิกซ์นี่เลยครับ สัตว์มันจะตัดหน้า เราก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าพวกนี้เลยครับอันตรายครับ ที่จะทำให้ฟินิกซ์เราตายนะครับ ใช่ โอเคครับ ไปกันต่อครับ เอ้ย ถึงแล้วครับ ห้าพัน เมตร เจอไหม เรียบร้อย เจอแล้วครับ ฟินิกซ์ อืม ฟินิกซ์หอมหวาน ฟินิกซ์แสนอร่อย ตัวนี้ โอ้ เรียบร้อยครับ ขึ้นไปขี่ฟินิกซ์ได้แล้ว ว้าว ขึ้นไปขี่ฟินิกซ์ได้แล้ว อ้าว โอ้โห เรียบร้อย สัตว์เดินมาตัดหน้า ฟินิกซ์ใช้ ulti ซะแล้ว โอเค เห็นไหม ulti มันเร็วมากครับ บินทะลุเลยครับ เราไม่ต้องเลี้ยวเลยครับ บินทะลุไปเลย <coughs> โอเค เราต้องจับให้ได้ครับ วันนี้ ถ้าจับไม่ได้ผมจะหัวร้อนมากเลยครับ แต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งชีวิต ใช่ ฟินิกซ์มันมีทั้งหมดสามชีวิตนะ ชีวิตแรกก็คือเวลาสัตว์มาโดนอะ คือแบบว่าเราจะใช้ ulti นั่นแหละเมื่อกี้แหละที่ว่าบินเร็วไปอะ แล้วก็ชีวิตที่สองก็คือถ้าสัตว์มาชนเราก็จะเหลือเลือด เอ่อ เหลือหัวใจหนึ่งดวงเลยครับ เหมือนสัตว์ปกตินะครับ เหมือนจระเข้แหละ พอเวลาชนมันจะมีหัวใจหนึ่งดวง ไปครับ ครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะได้แล้วครับ ก็จะได้ฟินิกซ์มาครอบครอง เรียบร้อย สัตว์ตัดหน้า เห็นแล้วไหม พวกนี้เลยครับ มันจะชอบตัดหน้าเรา โอ้ เกือบจะได้แล้วครับ เลือดเหลือหนึ่งแล้วครับ ตายไหม โอ้ว้ายเฮ้ย เรียบร้อย ขี้แตก โอ้ ตายซะแล้วครับทุกคน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมขี้เกียจจับต่อแล้วนะครับ ไว้ค่อยมาจับใหม่ อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป บ๊ายบาย